เอาทุกคน แรงนี่ แรงนี่พวกเราเจอกันแน่นอนอยู่บริเวณนี้ โอ้โหคักสุดยอดหลายน้ำตัวนี้ น้ำเหี่ยว นี่ ตะเวนกำลังสิตกดินทุกคน ตะเวนกำลังสิตกดินมันส่อง แสงเข้ามาบุ้งไหม น้ำนี่โอ้ย คัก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  ผักตบหลายโพดคันว่ามันบุยผักตบนี่ ทุกคน คันว่ามันบุยผักตบนี่คือที่คักเว้ย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยป่าลี่ดีป่าลี่ดีนะเนี่ย ตะเวนกำลังพาดหน่วยภูมาแล้ว โอ้โหบุ้งไหม ซองกับคืนไปทางนี้นี่ พูดนะ วิท โอ้ป่าขึ้นอยู่หันสองสามตัวเป็นลำเป็นลำดำๆหลังดำๆอยู่หันทุกคน หนึ่ง สองบุ้งไหมโอ้ ปลานิ่นแน่น่ะ โอ้โหบุ้งไหม ปลานิ่นขึ้นทุกคน โอ้มือแรงนี่เจ็บแท้นะเนี่ย โค้งไปนี่ก็สิเป็นขวาเป็นขวาแล้วก็ ข้ามออกไปพุ่นได้ ห้องน้ำของพุ่นนะ เออเป็นการมาเบิ่งทางอีกเทื่อนึงว่าเดือนหน้านี่น้ำของใสจะได้ทะลุทะลุทางนี้ไปหาป่าอยู่น้ำของเนาะทุกคนเนาะนี่บอนจอดลกจอดลานนะดีๆอันฮอดฮอดยามฤดูฝนมาแถวนี้นี่ท่วมหมดเลยนี่ป่ามาลี่มาซุกมาซุ่มอยู่แถวนี้โอ้ความหลายบ่ให้เว้า เนี่ย โอ้น้ำตัวนี้เนี่ยมันมาจากบึงธาตุหลวงต้นกำเนิดมันคือบึงธาตุหลวงเด้อน้ำอันนี้ ออกมาจากบึงธาตุหลวงผ่านหัวขัวขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาแถวหลักห้าโอ้ยเนี่ยป่ายังอยู่หันอยู่ดำๆอยู่นะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไง โย เขาเจ้ากำลังแปลงขัวข้ามอยู่นี่ แปลงขัวหรือว่าเขาเจ้าแปลงเฮือกับบุเนาะ มากันสามคนมือแรงนี่ลุยกันรถ ติดขัวนี่เป็นวังใหญ่เลยนี่ นี่โอ้ เบิ่งแม่ทุกคน โอ้ คันว่ามันใสดีนี่คักเลิศนี่ มือแรงนี่มา ป่ามันจะอยู่แถวนี้แหละ นี่ ข้ามจากนี่ไปหน่อยนึงก็ฮอดละน้ำของ รถใหญ่ก็ไปได้ไหมโอ้เขาเจะเฮ็ดแพ ดำแถวกล้องนี่บ่เหลือนี่ โอ้คักเว้ย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพอกันไหม